สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับวันนี้ศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะครับก็เป็นวันทำการวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ Gold Around เราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนในวันสุดท้ายกันว่าแนวโน้มทองคำจะเป็นยังไงแล้วก็ทิศทางในระยะสั้นทองคำในเดือนหน้าเองแนวโน้มจะไปยังไงวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีมีประเด็นอะไรต้องติดตามบ้างพูดคุยกับทางคุณมรุตเลยครับเดี๋ยวคุณมรุตครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
วันนี้ราคาทองคำดีดแต่เช้าเลยนะครับปัจจัยมาจากอะไรครับมันจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ
โอ้ตอนเช้านี้มานี้ปกติขึ้นตอนเช้าอย่างนี้น่าจะเป็นจีนเข้านะแต่ผมก็ยังไม่เห็นข่าว
อ่า
ยังไม่เห็นข่าวอะไรชัดเจนอะ
อืม
นะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยการใกล้สิ้นปีเนี่ยมักทองมักจะเป็นแนวโน้มขึ้นซะมากกว่า
อืม
อยู่แล้วด้วยอันนี้ต้องระวังอยู่แล้วถ้าใครที่แบบว่าไปเก็งว่ามันจะลงเนี่ย อันนี้ค่อนข้างแบบบางทีมันไม่มีข่าวอะไรมันขึ้นน่ะเพราะมันเป็นแบบมันสิ้นปีมันจะเป็นแบบเขาจะทำ
ครับ
asset allocation กันอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับอือฮึ
แต่ว่าก็ประมาณนี้ก็คือตอนเนี้ยช่วงเนี้ยทองคำเนี่ยมันแน่นอนแหละก่อนนี้เป็นการปรับฐานแล้วก็ยังปรับอยู่แต่ว่าให้เราตัดช่วงธันวาไปคือธันวาเนี่ยมันต้องระวังแบบ
อืม
อย่าไปเก็งว่ามันจะลงมากมายตามหลักอะนะมันจะมีเรื่องคริสต์มาสเอฟเฟกต์เข้ามาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเงินมันจะไหล
อืม
ทองมักจะขึ้นน่ะ
ครับ
โดยส่วนใหญ่ประมาณ 90% มักจะเป็นแบบขึ้นขึ้นมากขึ้นน้อยแล้วแต่ปีเลย
อืม อือฮึ
ประมาณนี้ประมาณนี้บางทีมันไม่ค่อยมีเหตุผลเลยด้วยซ้ำตอนใกล้ตอนที่สิ้นปีอ่ะ
<laughs> ครับครับ ครับ
มันจะขึ้นถ้าเราไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ยจะเห็นประมาณนี้
อือฮึ
นะ
รอบที่แล้ว rebound ประมาณสัก2,700ได้เนาะประมาณ2,600กว่าๆ2,700ใช่ไหมรอบที่แล้วที่ขึ้นมาแล้วก็ลงกลับมารอบนี้จะไปถึงไหมครับหรือจะสูงกว่า
ใช่ใช่ ตามหลักผมว่ามันเป็นการปรับฐานนะเป็นการปรับฐานใหญ่เพราะฉะนั้นการขึ้นรอบนี้มันจะไม่ขึ้นไปทำ
ครับ
new high ที่2,720หรอก
อืมอืม
เพราะถ้ามันทำ new high มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันดูปรับฐานแปลกๆมันจะกลายเป็นขึ้นเลยเหรออะไรเงี้ย
แปลกๆอืมอืม
ซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นรอบนี้มันจะขึ้นเนี่ยแหละแต่ขึ้นไปไม่ไกลมากแล้วมันก็ไม่ควรจะไปที่2,720แล้วก็มันจะเรียกว่าทำให้ตลาดรู้สึกแบบ
ครับ
ไม่มีความมั่นใจอ่ะก็คือต้องไม่ทำ
อ่า
higher high มันจะต้องแบบ
อ่าฮะแต่ก็ยกโลขึ้นมาด้วยป่ะไม่ไฮเอ้ยฮาแต่ก็ยกโลขึ้นมาด้วยป่ะครับ
ย่อลง ยก low ไหมไม่แน่ด้วยอาจจะลงไปทำ new low ตรงเอ้ยไม่ใช่เรียกว่า new low <laughs> เรียกว่าไอ้ตรงอาจจะหลุด2,560ลงไปแบบด้วยนะมันจะทำให้เขาเรียกอะไรอะถ้ามันลงไปตรงนั้นจริงมันจะทำให้ภาพของการปรับฐานเนี่ย
อืมอืม
ดูเขาเรียกอะไรดูดีมันทำให้คนเนี่ย
อืมอืม
ลดนักเก็งกำไรออกไปอะเอาง่ายนักเก็งกำไรจะรู้สึกแบบ
ครับ กลัว
เสียความมั่นใจเออจะกลัวใช่แล้วมันเขาเรียกว่ามันคือลักษณะของการปรับฐานที่ดี
อืม อือฮึอือฮึ
ประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าตรงนั้นจะดีแต่ว่ามันน่ายังไม่เกิดเร็วๆนี้นะเพราะว่าเร็วๆนี้มันคือท่าของการจบปีแล้วไงไอตอนช่วงจบปีเนี่ยมันมักจะ
อ่า
มันมักจะไม่ค่อยลงอ่ะเออ
ครับอือฮึ
อืม
ปีนี้จะเห็น2,700ไหมยืนได้ไหมปีนี้
เห็นผมว่าเห็น
เห็นนะ
ไอเนี่ยปลายปีอาจจะแบบไปถึงกลางกลางธันวาอะไรเงี้ยอาจจะมีขึ้นไปเห็นนะ2,700ก่อนที่จะ
อืม
ค่อยว่ากันก่อนค่อยเราก็ค่อยว่ากันอีกทีอาจจะแบบค่อยลงหลังจากนั้นอะไรเงี้ย
อือฮึคือถ้าเกิดว่าสแกนดูในต้นสัปดาห์หน้าก็จะมีตัวเลขจ้างงานเนาะถูกไหม แล้วก็ต่อด้วยของประชุม
อืม
FOMC ละ
ใช่
แนวโน้ม คิดว่าจะลงไหมจะลดอีก 0.25 ไหมคุณมรุต
ตอนนี้ถ้าดูจาก Fed Watch 2นะก็คือมันก็เขาก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นไม่ได้มั่นใจแบบประมาณใกล้ๆ50อะแต่ว่ามีน้ำหนักไปทางลด1
อืม อืมอืม
step แต่ก็ประมาณ60%เอง ก็คือก่อนนี้มั่นใจกว่านี้แล้วก็นี้ก็
อืม
ซาลงมาเรื่อยๆ
อืม
ก็ ตอนเนี้ยที่เอาจริงๆก็คือมันบอกอะไรไม่ค่อยได้หรอก
อ่าใช่
มันต้องรอหลังที่มีสงครามการค้ามาแล้วแล้วมันจะมีเรื่องของการตอบโต้กันไงสงครามการค้าที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีการตอบโต้ที่เกิดขึ้นจากประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปที่ตอบโต้กลับมาหรือว่าจีนที่ตอบโต้กลับมาเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อยเริ่มเห็นภาพว่า
อืม ครับ อืม
มันจะต้องลดดอกเบี้ยหรือเปล่า <chuckles>
อาเข้าใจ
หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยเพราะเงินเฟ้อมันถีบกลับอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นใช้เวลาณช่วงนั้นอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นหรอก
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
ผมว่าเฟดเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจด้วยเพราะว่า เพราะนโยบายกำลังจะเปลี่ยนขั้วไงจากไบเดนไปเป็นทรัมป์เนี่ย
อาๆๆอา
ซึ่งมันก็ผมว่าเขาน่าจะแบบทรงๆนะอาจจะแบบไม่ อาจ จริงๆใจผมคิดว่าเขาไม่น่าจะรีบลดอะเออไม่รู้จะรีบลดไปทำไมแล้วกันประมาณนั้น
อา แต่ว่าเดือนนี้น่าจะเป็นไปตาม dot plot ไว้ก่อนเนาะคืออีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่ง step ถูกไหมแนวโน้ม
มันก็ประมาณ 60%นะ60%เอาง่ายๆคือตลาดก็ลังเลมากลังเลมาก
<chuckles> ครับ อาอืม
ลังเลมากก็วัดดูวัดอยู่อะวัดดวงอยู่
อะฮะเพราะว่า PCE มันก็ดีดกลับขึ้นมาถูกไหมคุณมรุต
ใช่ใช่คือ นี่ขนาดว่ายังไม่มีสงครามการค้าเลยนะ สงครามการค้ายังไม่เกิดเนี่ยเงินเฟ้อก็ดูกดไม่ค่อยลงแล้วดีกว่าเรียกว่ามันก็ดูไม่ได้ลงอะไรขนาดนั้น
อืม ใช่ๆๆๆ
อืม ใช่แล้วก็มันจะมีผมว่าปลายปีเนี่ยเผลอๆที่จะขึ้นอาจจะเป็นข่าวยูเครนรัสเซีย
อ้อยังไม่จบเนาะยังไม่จบใช่ไหม
อาตอนเนี้ย เออเผลอๆที่มันขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีแล้วแต่ข่าวยังไม่ทันออก คือมันน่ะ
เห็นแวบ เห็นแวบๆนะเมื่อวานแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเอฟเฟกต์มาถึงวันนี้หรือเปล่าเห็นเมื่อวานที่มันมีรัสเซีย ที่โจมตีไอ้โครงสร้างพื้นฐานของตัวยูเครนอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อใช่ๆแต่
แต่
ปกติมันทำปุ๊บมันจะต้องขึ้นเลย
เออแต่ว่าเมื่อวานมันหยุดสหรัฐไงใช่ไหมคุณมรุตมันอาจจะไม่มันอาจจะเอฟเฟกต์มาถึงตอนเช้าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เห็นข่าวแวบๆมาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตรงรัสเซียยูเครนนะ
ใช่ อา เดี๋ยว เดี๋ยวเราคงจะเห็นข่าวเองเดี๋ยวเขาคงมาครับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเองอะแต่ว่า
<chuckles> ครับ อะฮะ
ดูจากเกมอะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นท่าของตอนนี้เท่าที่เห็นนะคือ พยายามสร้างอำนาจต่อรองให้ยูเครนมากที่สุดที่ทำได้ส่วนรัสเซียเนี่ยพยายามสร้างอำนาจต่อรองให้ตัวเองแสดงแสนยานุภาพออกมาเต็มที่เลยตอนเนี้ย
อืม อืม อืมอืม
ก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นมามันเหมือนทิ้งทวนอะ
ครับ อืมเข้าใจ
คือถ้าทำขึ้นมาเนี่ยจบแน่นอนผมว่ามันน่าจะจบตรงที่ ทรัมป์เนี่ยเขาพูดหลายครั้งแล้วว่าให้ยก
ใช่
พื้นที่ไปเลยยกพื้นที่ให้รัสเซียไปบางส่วน
อา <chuckles> ครับ
คือมันจำเป็นจะต้องมีการ ได้ win-win ทั้งคู่ให้ได้คือรัสเซียเนี่ยบุกขนาดนี้เขาก็เสียทรัพยากรไปขนาดเนี้ยเขาต้องได้อะไรบางอย่างไม่ใช่เขาจะให้มือเปล่า
อาใช่ อืม อาเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยเขาก็จะเจรจาประมาณนี้แหละแบบยกไปเลยบางส่วนแล้วเขาก็พูดเคยพูดด้วยนะว่าพื้นที่เนี่ยคุณจะเอาไปทำไมมันเละหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้ว
อื มๆๆๆมันเสียหายจาก
คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่กว่าจะเอากลับขึ้นมาได้เนี่ยพื้นที่มันใช้ทำอะไรไม่ได้เลย
มัน มันเสียหายจากสงครามใช่ไหมจากการสู้รบใช่ไหม
ใช่มันเสียจากสงครามหมดแล้วมันเละหมดแล้ว แล้วอเมริกาเนี่ยไม่ได้เข้าข้างรัสเซียนะเขาอาจจะเขาต้องทำตัวเป็นพี่ใหญ่เขาต้องทำตรงเนี้ยให้รัสเซีย
อือฮึ
หยุดใช่ไหมรัสเซียก็โอเคฉันก็แบบมีเรื่องไปคุยกับประชาชนได้อีก
อืม
step หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะพูดกับยูเครนว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะ
ครับ อืม
เราจะ support คุณที่เหลือคือถ้าคุณทำตรงเนี้ยยอมทำตรงนี้เนี่ยเราจะ
อืม
support คุณที่อาจจะแบบมีเงินสนับสนุนแบบช่วยบำรุงรักษาประเทศให้ฟื้นกลับมา
อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อาจจะมีสัญญาแบบว่าหลังจากเนี้ยถ้ารัสเซียยังเล่นต่อเนี่ยจะ
จะช่วยเหลือ
อาจจะแบบอาจจะช่วยเหลือเต็มเต็มกำลังกว่านี้อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
แต่ถ้าจบตรงนี้นะ ถ้าจบได้ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นตามนั้นแต่ถ้าไม่จบเนี่ยอเมริกาทรัมป์ก็จะบอกว่าผมไม่ช่วยแล้วนะถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้
<chuckles> ครับอือฮึ
เออถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือยังไงก็จบเพราะว่าเขาพูดตลอดว่า คือทรัมป์เขาพูดตลอดเลยว่าเขาจะลดการช่วยเหลือ
อืม
ทั้งนาโต้เลยนะนาโต้แล้วก็ยูเครนเพราะฉะนั้นถ้าอเมริกาถ้าพูดอย่างเงี้ย
ครับ
มันไปต่อไม่ได้แล้ว
อืมเข้าใจ
คือมันพี่ใหญ่ออกถอยอ่ะ
ครับ
เขาไม่อยากจะสนับสนุนถ้าคุณแบบยังดื้อแบบอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะจบ
แต่นาโต้ยังต้องการยูเครนเป็นพื้นที่กันชนเนาะระหว่างตัวยุโรปกับทางรัสเซียเองอะไรทำนองเนี้ยนะคิดว่านะ ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็คงมีเบื้องหลังลึกซึ้งอะนะประมาณว่าเกี่ยวกับการเมืองเขาอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นการชนถ้าไม่เอาเข้านาโต้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร
อืม อาใช่ๆถูกต้องอือฮึ
แต่มันก็เป็นการเมืองของยูเครนเขามีทั้งสองฝั่งไงมันก็จะเหมือนกับมีการแทรกแซงการเมือง
แต่ก็น่าจะจบเร็วๆนี้ถูกไหมครับน่าจะจบเร็วๆนี้นะ รัสเซียยูเครน
คือมันแต่เอาง่ายสิ้นปีเนี้ยก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นมาผมว่ามันจะรุนแรง
อาอะฮะ
เอาอะไรสั้นก่อน มันจะต้องโชว์ศักยภาพเผลอๆเนี่ยหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยถูกส่งไปขึ้นมานี่แบบต่างทั่วโลกอาจจะคึกอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยิงนะอาจจะไม่ได้ยิงแต่ส่งไปเพื่อแบบเฮ้ยดูมีอำนาจต่อรองนะอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ
<chuckles> โอ้โฮ อา อะฮะ อาอะฮะ อะฮะ
แต่ก็ดูน่ากลัวดูน่ากลัวจริง <chuckles> เออ
อาโอเคเข้าใจอาแล้วอย่างวันนี้ปิดเดือนด้วยกรอบการลงทุนจะเป็นยังไงดีครับ
ก่อการลงทุนเนี่ยก็อย่างที่ว่าผมยังจะเน้นไปทางตรงเนี้ยปิดเดือนตรงนี้ใช่ไหมเราไปถึงปีเดือนหน้าเลย
ครับ
มันน่าจะเป็นขึ้น
อืม
เผลอๆข่าวที่จะเล่นจะเป็นข่าว UK รัสเซีย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยอาจจะมีการเล่นกันตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าจะมีข่าวอะไรออกมาแต่ว่า
อือฮึ ครับ
อาจจะเป็นประมาณนั้นแหละทรงนั้นเลยแล้วจะขึ้นแบบแต่ก็ไม่ได้จะขึ้นแบบแรง
อือฮึ
ไม่น่าจะขึ้นเป็นแบบขาขึ้นอะไรขนาดนั้นนะขึ้นก็คือขึ้นอาจจะแบบ2,720เนี่ย
อืมอือฮึ ครับ
คิดว่ามันไม่น่าจะผ่าน
อืม
ประมาณนั้น
แต่ปิดเดือนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคุณมรุตเดือนนี้ถูกไหมครับ
ไม่ค่อยสวยก็จริงมันก็เป็นภาพปรับฐานแหละตลาดมันก็คือมันก็เป็นทรงของการปรับฐานตอนนี้นะ
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วเดี๋ยวพอมันขึ้นไปก็เดี๋ยวก็อาจจะลงมาใหม่
อือฮึอืมให้กรอบเท่าไหร่ดีครับกรอบเท่าไหร่ดีครับ
ประมาณนี้ ผมว่ามันไม่ผ่านขึ้นไปก็2,720
อือฮึ
ไม่น่าผ่านนะตรงนั้น
ครับ
ทองไทยก็อาจจะอยู่แถว43,600
อือฮึ ก็ปิดเดือนน่าจะเป็นแท่งแดงเนาะไม่น่าจะรอดได้เดือนนี้นะ
ส่วน ใช่ๆแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะมันอย่างน้อยก็ไม่ได้ลงไป2,500กว่า
ครับ อืมโอเคโอเคเข้าใจ
<laughs> อ่า
ทองไทยครับทองไทยให้กรอบเท่าไหร่ดีครับ
ทองไทยย่อน่าจะระยะสั้นอาทิตย์นี้เลยนะผมว่ามันน่าจะอยู่แบบไม่ต่ำกว่า2,620คือมันดูย่อได้น้อยในอาทิตย์เนี้ย
ไม่ ประมาณเท่าไหร่ทองไทยประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ทองไทยอาจจะ42,800
อ่าฮะอ่าก็คือยังมีโอกาสย่อลงได้อยู่นะ
ถ้าย่อก็คือย่อได้ไม่ไกลมากแต่ถ้าขึ้นเนี่ยก็คือลุ้นไปเหนือ2,700ขึ้นไป
ครับ 42,800นี้เข้าซื้อได้ป่ะครับหรือว่ายังรออยู่
42,800เนี่ย ถ้ามาเร็วก็น่าซื้อเพราะยังไงผมยังคิดว่ามันยังมีภาพของไปถึง
อ่าฮะ
ตรงแถวๆคริสต์มาสเนี่ยส่วนใหญ่มักจะได้เปรียบด้วย
อ่า
คือถ้าเอาง่ายถ้ามันย่อลงมาเนี่ยน่าซื้อคือถ้ามันย่อลงมาเร็วนะอาจจะแบบวันนี้หรือพรุ่งนี้สมมติแต่พรุ่งนี้มันวันแต่ว่าวันนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์
อ่าฮะ
<chuckles> อาจจะ
อ่า
วันจันทร์เนี่ยมันก็เหมือนแบบยังมี
จันทร์อืม
timing มากพอก่อนคริสต์มาสเนี่ยที่มันจะมีแนวโน้มแบบชอบขึ้นอยู่แล้วด้วยตัวมันเองต่อให้มันไม่มีสงครามยูเครนรัสเซียนะ
อืม ครับ อ่า
วันถ้ามันย่อเร็วเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงซื้อเข้าไปได้ประมาณนี้แต่ถ้าสมมติมันไปมันขึ้นไปแล้วหรือมันมาย่อแบบใกล้ใกล้ใกล้ๆคริสต์มาสอย่างเงี้ยแปลกๆแหละ
อืม
คือถ้าคริสต์มาสเนี่ยมันควรจะต้องขึ้นไปแล้วถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะแปลกๆแล้วอาจจะไม่
อืม ใช่ใช่
น่าซื้อ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเคงั้นเราดูแล้วกันเนาะว่าเห็นเมื่อเช้าแต่มันเมื่อเช้ามันยืน43,000ได้นะไม่มันจะย่อลงกลับมาอีกหรือเปล่า
ประมาณนั้น อืมครับ
อืมโอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะถ้าแนวแถวแนวไทยก็ประมาณสัก42,800นะ
ใช่ใช่
รอซื้อได้
ใช่
gold spot นี้เด้ง sell หรือว่ารอย่อ buy อ่ะคุณมรุต
รอย่อ buy ดีกว่าเพราะยังไงมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นภาพเราถ้าเรามองเป็นการปรับฐานนะ
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยไปไหนอะไม่คือเราไม่ได้มองรีบขึ้นไงเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ถ้ามันย่อลงมาก่อนแล้วเราซื้อเนี่ยจะดีกว่าเลย
รอแถวไหนนะครับ2,600 เท่าไหร่
ลักษณะคล้ายทองไทยอะ
2,600เท่าไหร่
2,620
โอเค รอตรงนั้นเนาะย่อ
ครับ
buy เนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม
ทองคำในช่วงเช้าก็ rebound ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับต้องจับตาดูว่าจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนอย่างที่คุณมรุตบอกแล้วครับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่แลดูเหมือนจะยังไม่จบง่ายๆนะครับนอกจากนั้นเองคุณก็ยังมองว่าในช่วงปลายปีเองก็ทองคำมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าต้องมารอดูครับว่ามันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ารอบที่แล้วทำ high ไปประมาณสัก 2,720 ดอลลาร์นะครับแต่ก็ไม่น่าจะผ่านไปได้ตามกรอบของการเป็น downtrend channel นะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปรับฐานก็อาจจะไม่สามารถทำ high ใหม่ได้แต่ว่าจะเว้นว่าจะมีสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับตรงนี้อาจจะทะลุขึ้นไปได้แต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายก็ขึ้นไปทดสอบแถวสัก 2,675 2,600 2,700 นะครับอาจจะปรับฐานลงมาต้องลองดูว่าจะหลุด 2,600 ไปหาโลเดิมแถว 2,560 2,540 ได้หรือเปล่าหรือว่าทะลุลงไปได้หรือเปล่าตรงนี้ต้องน่าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับแต่คุณผู้บอกแล้วว่าระยะสั้นเองยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าเทรนหลักๆที่จากสิ่งที่ผ่านมาช่วงปลายปีก็จะมีการปรับพอร์ตทำกำไรกันนะครับทองคำก็อาจจะถูกเทขายออกมาในช่วงราคาสูงๆแล้วตรงนี้ต้องรอดูกันดีๆนะครับทองไทยก็รอกันแถว 42,800 600 ราวนั้นนะครับก็น่าจะมีจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจนี่คือข้อมูลที่คุณมรุตสุนทราเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดให้ไว้ต้องขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ